คุณปลายฟ้าสวัสดีคุณพี่สมนึกนะคะ คุณพี่สมนึกค่ะ เปิดเวลานี้ทุกวันนะ หกโมงสี่สิบพี่ถาขึ้นเลย พี่ถาขึ้นต่อเลย ตินอยู่ไหนจ๊ะ <laughs> อารมณ์ดีแต่เช้าเลยค่ะ ไม่อยากให้เป็นแค่คนรู้จัก เลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที สวัสดี หายไปตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้วค่ะ สวัสดีคุณดวงเดือนศรีมาคุณกำลังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเรายังได้เจอ คุณกจีและสวัสดีค่ะน้องเก๋ค่ะ คุณพี่เก๋ไก่ชนสวัสดี คุณพี่แป๋วนะคะ คุณพี่เก๋ไก่ชนสวัสดีนกยุงไหมคะน้ำปั่นค่ะ ไม่ลืมกัน โอ้ยยุงกัด เป็นผ้าอุ่นในยามที่หนาวใจ อายเอ่ยยามเธอทำเกินหน้าที่ เอาเดี๋ยวร้องเพลงในคุณหน่อยนะคะ พอดีคุณแม่ไม่อยู่นะคะ คุณลอยความหวังยังฟังใจอยู่ ลานข้าวขาหมูค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณพี่สาวรสสวัสดีค่ะ เฮ้ยเซ็งเลยอ่ะรับสายอ่ะ เอออ๋อเดี๋ยวหนูจะต้องไปหัด ท่อนเนี้ย ร้องไม่ได้อ่ะ อะไรนะเสียใจเด้คุณธนิฐาจันคำสวัสดีคุณจันเลื่อนค่ะคุณสวรสแวะส่งกำลังใจขอบคุณมากค่ะคุณพี่สวรสค่ะ หายไปตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้วค่ะ แหมเนื้อเพลงเนาะแต่งถูกใจคนร้องเป๊ะ กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนอายฉัน ผู้บ่าวไปไหนน้องเล็ก หายไปแล้วพี่แป๋ว หายไปนานแล้วค่ะ กดลบไปแล้ว ต้องเหินห่าง ธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้ ขอโทษบางคราวที่ฝนตกตั้งแต่ตีสามตีสี่นะคะก็เลยลุกขึ้นมานั่งอึ้งอึ้ง คุณด้วยนะคะ ฝนลงปล่อยๆค่ะ ฝนลงแบบว่า ย่าง ที่เราเคยนั่ง มองตา เข้ากรุงทุกครั้ง เคยค้างนะก็มา bye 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 ท้องฟ้า bye bye สายลม วันนี้ฝน โอ้ยสามสิบสอง คุณนกยุงตอบกับคุณขจีรัตน์รักๆนะคะขอโทษขออภัยนะคะถ้า น้องก็ไม่เห็นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน้องก็ไม่เห็นอะไรคะ สายก็เลยตัดไปเลยค่ะ สวัสดีพี่แป๋วคนสวยค่ะทำอะไรคะทอดปลาทู เฮ้ยเซ็งเลยอ่ะรับสายอ่ะ ต้องเหินห่าง มัน ตอนตอนแรกเปิดไปนิดนึงพอดีนะโทรมาหาแม่เลยรับสาย คุณนุกยูไหมคะน้ำปั่นสวัสดีพี่เก๋สุดสวยจ้า ลอยความหวังยังฟังใจอยู่ ลานข้าวขาหมู คุณพี่แสงเดือนสวัสดีจ้าหลานถาจ้า ฝนโปรยลงมานิดหน่อยนะคะ ทำกับข้าวไว้เยอะๆนะจ้าเดี๋ยวบ่าวสุรินทร์จะไปกินด้วยมีหลายคน <laughs> ยอมทำเท่าสิทธิ์ที่มีคุณสวรสสวัสดีคุณบุญหลงนะคะ ย่ามอ่านคอมเมนต์ใครไม่ทันนะคะ สวัสดีพี่แสงเดือนค่ะคุณพี่แสงเดือนสวัสดีน้องแป๋วจ้าสวัสดีพี่เก๋ค่ะ คุณนุกยูไหมคะน้ำปั่นสวัสดีพี่เก๋สุดสวยจ้า ดีพี่หลงค่ะ <laughs> กินด้วยกินด้วยกินไปแล้วค่ะพี่กินแล้ว หาผู้ชายถูกใจไม่มี ยังกดเบอร์โทรหา คุณพี่สมนึกสวัสดีตอบกลับคุณปลายฟ้าค่ะ คุณพี่เกศสวัสดีทักทายน้องถาด้วยนะ คุณ บ้านเขา กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนอายฉัน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังแรงใจนะคะ บ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ ก็เลยตัดไปเลยค่ะ สวัสดีพี่แป๋วคนสวยค่ะ ทำอะไรคะ ทอดปลา